ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อเดือนนะคะ วัฒนาเกษมรัตน์ค่ะ
ชื่อดาวค่ะ วารุณี เกษมรัตน์ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายอ่ะ คือรูปร่างไม่ firm ไม่กระชับ แล้วก็เป็นคนอ้วน ก็เลยแบบว่าอยากจะมีรูปร่างที่ดีดูแลสุขภาพอย่างนี้ค่ะ ก็เลยหันมาออกกำลังกาย ช่วงแรกก็จะไปเล่นตามเอิ่มสวนสาธารณะค่ะ ทีนี้รู้สึกว่าเนื่องจากมีพวกฝุ่น พี เอ็ม แล้วก็ฝนตกด้วยอะไรเงี้ยทำให้เราเล่นได้ไม่สม่ำเสมอค่ะ ก็เลยมองหาที่จะมาเล่นที่ fitness แทน ที่เลือกมาออกกำลังกายที่ We Fitness นะคะ เพราะว่ามีน้องที่รู้จักกันนะคะ สนิทกันเขาออกกำลังกายอยู่ที่นี่อยู่แล้ว น้องก็เลยแนะนำที่นี่มา ก็เลยลองเข้ามาดู ทีนี้เอ่อเห็นว่าคลับอ่ะก็ใหญ่ดี แล้วก็อุปกรณ์ก็เยอะ ก็เลยเลือกทดลองออกกำลังกายที่นี่ดูค่ะเอ่อความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ได้เข้ามาเล่น fitness ที่นี่ แล้วก็มี พี ที ดูแลนะคะ ก็ทำให้เราลดน้ำหนักได้แบบถูกวิธีมากขึ้น ทำให้เรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดไขมันได้ดีขึ้นนะคะ
สำหรับพี่เดือนนะครับ train ในสี่เดือนแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับวินัยการกินหรือการออกกำลังกายเนี่ยสำหรับผมนี่ยกให้กับพี่เดือนและพี่ดาวเนี่ยเป็นเหมือนนักกีฬาเลยนะครับมีวินัยมากแล้วก็ค่อนข้างฟิตมาก ผู้ชายอายเลยอ่ะพูดง่ายๆ
พอเริ่มออกกำลังกายจริงจังนะคะ สิ่งที่เคย challenge ที่ตอนอยู่ที่ We Fitness นะคะ ก็จะมีแข่ง Dumbbell Thruster ที่ทาง We Fitness เป็นคนจัดลงประกวดแข่งขันลดน้ำหนักซีเลคูน่าสองครั้ง เอ่อ ครั้งที่หนึ่งได้รางวัลที่สามค่ะ แล้วก็ครั้งที่สองได้รางวัลที่สองค่ะ แล้วก็แข่งวิ่งที่ We Fitness จัดเหมือนกันค่ะ ก็ได้รางวัลชนะเลิศได้รองเท้ามาเหมือนกันค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาสถานที่ออกกำลังกายอยู่นะคะ อยากจะแนะนำที่ We Fitness นะคะ เนื่องจากเดินทางง่ายสะดวกสบาย แล้วก็อุปกรณ์ครบครันทันสมัย มี พี ที มีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถนะคะคอยดูแลเราทำให้เราไปถึงจุดหมายของเราได้ค่ะ มาเป็นเพื่อนสมาชิกด้วยกันนะคะ